ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของกรรมเก่าที่ตามภาษาบาลีท่านเรียกว่าบุพกรรมคือกรรมของกันหาและชาลีในเรื่องนี้ปรากฏว่าบรรดาประชาชนในสมัยปัจจุบัน พาการโจมตีองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เน่องเนืองความจริงการโจมตีพระพุทธเจ้านี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับบรรดาผู้พูดเพราะเรื่องราวต่างๆมันผ่านพ้นไปนานแล้ว แต่เห็นทางมีอยู่ทางเดียวคือว่าจะประนามพระอง,องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสื่อมทราม <c oughs> และว่าการจะทำยังไงก็ตามพระพุทธเจ้าจะเสื่อมทรามและเสียหายไม่ได้ทั้งนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสาัาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเข้าสู่พระบริณพพานไปแล้ว เราจะนั่งนินทาว่าร้ายพระพุทธเจ้าเสพเพียงใดก็ตามทีไอความชั่วมันก็ตกอยู่กับตัวของบุคคลผู้พูดฝ่ายเดียวทั <c oughs> ้งนี้เพราะอะไรเพราะว่านินทาไปสังสารคำว่านินทาและสรเสริญเป็นความชั่วของบุคคลที่เกิดมาคนที่เขาจะเพึงได้รับในปัจจุบันนั่นก็คือความเสียหาย เขาเสียหายกันตรงไหนและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะพูดให้ฟังคือเสียหายเพราะเสียเวลาประกอบกิจการงานของเขาถ้าเขาจะเอาเวลาที่เขามันนั่งนินทาพระพุทธเจ้าไปประกอบงานให้เป็นประโยชน์เขาก็ยังมีคุณมีประโยชน์มีทุนทรัพย์ขึ้นมามากสมมติว่าเขานั่งนินทาวันละหนึ่งนาที ถ้าสิบวันมันก็สิบนาทีร้อยวันร้อยนาทีปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันสิ้นเวลาการงานเป็นสามร้อยหกสิบห้านาทีถ้าลองคิดว่าเวลาสามร้อยหกสิบห้านาทีนี้ถ้าเขาจะถอนหญ้าหน้าบ้านเขานาทีละหนึ่งต้นหญ <c oughs> ้าที่มันกอยู่มันก็จะเตียนไปสามร้อยหกสิบห้าต้น อเห็นไหมบรรดาท่านพุทธศาสานิกชนท่านผู้ถูกนินทาไม่มีความเสียหายแต่ว่าบุคคลที่นินทาเท่านั้นมีแต่ความเสียหาย <c oughs> <c oughs> เมื่อการนินทาไม่ได้อะไรแล้วก็เสียผลประโยชน์ของตนต่อที่นี้ไปเรามาพูดถึงว่าอุปนิสัยคือจริยาขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> ที่พระองค์ทรงให้ทานกันหาและชาลีนี่เป็นประเพณีของบุคคลที่จะเป็นพระพุทธเจ้าทุกท่านเพราะมีกฎเกณฑ์บังคับว่าท่านที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องเสียสละใหญ่ <c oughs> คือเสียของที่รักที่สุดของตัวนั่นก็คือบุตรทินดาและพัญญาเป็นต้น บัดสิ่งสิ่งทั้งสองรการนี้บรรดาประชาชนทั้งหลายมีความรักกันมากนี่คนที่จะเป็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องเป็นนักเสียสละเพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าที่เกิดมาแล้วสงวเคราะห์บรรดาพุทธบริษัทพระองค์ไม่มีค่าจ้างดังวันใดๆ แม้แต่เทศทา้จมันบางก็ไม่มีค่าจ้างเหมือนกับพระสมัยปัจจุบันสิ่งที่จะตอบสนองตอบสนองคุณท่านนั่นก็คือความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัทพระองคมีความพอใจอยู่เพียงนั้นถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังมีผลตามความประสงค์คืนหนึ่งไม่ทำความชั่วทั้งหมด สองทำแต่ความดีสามรักษาจิตใจชำระจิตใจของตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์จากตกรรมที่เป็นอกุศลน, <c oughs> นี่องค์สมเด็จพระทศพลต้องการผลที่ตอบสนองเพียงเท่านี้นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จโทรสงสวัสดิ์ที่บำเพ็ญบรารมีมาั้งเสียสงไขยกำไรแสงกลับ ต้องการผลเพียงเท่านี้ไม่ใช่ค่าจ้างรางวัลใครเขาจะนินทาว่าร้ายนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตร์สมมรันดาสมพุตติเจ้าไม่ได้คำนึงถึงเพราะพระองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าเขาจะนินทาแบบไหนก็ตามถ้าพระองค์ทำดีพระองค์ก็ไม่ทรงเลวไปตามคำเขาว่า แต่ถ้าหากว่าเขาพระองค์เลวแล้วใครจะชมสักเทไหร่ก็ตามทีพระองค์ก็ไม่ดีตามคำชมและนี้กฎเกณฑ์แห่งการเป็นพระพุทธเจ้าจะต้องสละลูกละเมียเป็นทานถ้ายังไม่สละลูกไม่สละเมียเป็นทานเพียงใดท่านผู้นั้นจะถือว่าเป็นพระพุทธเจ้ายัางไม่ได้ จะไม่มีโอกาสได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณและโดยปกติลูกและเมียทั้งสองฝ่ายนี้ถ้าสร้างกรรมดีเข้าไว้ก็จะไม่ต้องทุกขทรมานอะไรดูตัวอย่างเช่นพนนางมัตสีเมื่อองค์สมเด็จไปจินสเีเสวพรปชาติเป็นพระเวสสันดรหน่อพระบรม,มพงโพธิษต์ เมื่อให้ลูกเป็นทานไปแล้วต่อมาองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วก็ให้นางมัสีเป็นทานสละเมียเป็นทานไปอีกตอนสละเมียเป็นทานนี้ความจริงพระนางมัสีไม่มีกรรมใหญ่ที่จะเข้าสนองผลก็เป็นเหตุให้ทิพย์ประอา์ของพระอิน์บรรดุกำพลศิดาอาจคอยอ่อนประดุจหนึ่งว่าสํมรีแข็งกันด้านขึ้นมา ท้าวเธอมีความสงสัยว่าเหตุอะไรจะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มีบุญก็ท <c oughs> <c oughs> รสงสัตว์อุปนิสัยความนึกคิดขององค์สมเด็จพระจอมไตรในสมัยที่เป็นพระเวสสันดรว่าหนอบระชิานากรจะต้องสละพระนามัสีให้เป็นของคนอื่นและพรรนามัสีนี้ก็เป็นคนุณคนคู่คคบรารมีขององค์สมเด็จพระจินสีมานาน เป็นกษัตริย์และก็เป็นคนดีถ้าให้ไปกับคนอื่นที่เป็นสิเมนิสัย,สยห,รหรือมีสัญชาติเป็นทา,าสทาสีก็ไม่เหมาะสม <c oughs> ควรที่พระองค์เองจะต้องเสด็จไปรับเสียเองดังนั้นพระอินมีความกรุณานในพระนางมาสัสีเพราะอาศัยความดีที่สั่งสมบารมีมามาก เป็นคู่บารมีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระอินทร์ยังได้แปลงเป็นพรามลงมาขอพระนางมัตสีองค์สมเด็จพระจินสีก็ส่งไปทานให้ก่อนที่จะประทานให้ก็แจ้งกันนางมัตสีว่าอันนี้เป็นจริยาของบุคคลที่จะได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องให้ลูกและพัญญาเป็นทาน ขอหนงครานจุงอยาาขัดข้องเลยจุโมทนาด้วยเ <c oughs> <c oughs> มื่อพนางมสศีทรงทราบเจตนาขององค์สมเด็จพระจินาสีก็ไม่ว่าอะไรตามใจทุกอย่างยอมไม่ตกอยู่ในอำนายของพราหมและองค์สมเด็จพระพิจิตามานเวลาที่เป็นพระเวสสันดรก็นำพนางมสศีมาและนั่งใกล้่านพรามณ์ คือที่เขาเรียกกันว่าอินทพราม <c oughs> คือพระอินแปลงตัวเป็นพรามเมื่อเข้ามาใกล้แล้วจึงได้หลังน้ำทีนโนทกให้ตกลงบนฝ่ามือเสนแดงงิึงการให้เมื่อเป็นอย่างนี้การให้ก็นจริงที่ว่าจบกันไปหมดเกมแห่งการให้เมื่อพระอินได้รับพระธาตุราชทานบรรน,นางมาสี่แล้ว จึง่ดในกล่าวถวายองค์สมเด็จพระบัณฑแก้วเมื่อเวลานี้พระนางมัตสีเป็นเป็นสิทธิคุ้ค่าพระพุทธเจ้าแต่ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายคืนเข้าไว้แต่ขอพรว่าถ้าจะให้พระนางมัตสีกับใครแล้วก็ต้องขออนุญาตข้าพระพุทธเจ้าก่อนเพราะข้าพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของ ในการมอบไว้นี่ก็ให้เป็นสิทธิในการใช้สอยอยู่ร่วมในฐานะสามีพัญญาก็ได้หรือว่าจะรับไว้เป็นคนใช้ก็ได้ห้ามบุคคลอื่นทั้งหลายที่จะมาขอต่อถ้าใครมาขอต่อแล้วก็ต้องขออนุญาตก่อนเมื่อข้าพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตองค์สมเด็จพระบรมโลกก็น่าจะให้ไม่ได้ อง์สมเด็จพระจอมไตรในสมัยนั้นที่เป็นพระเวสสันดรก็ทรงรับ <c oughs> นิรบบันดราท่านพุทธบริษัทมาดูพระน,นางมัตสีที่ถูกให้แต่กฎคุ้งกรรมเดิมที่นางทําไว้กรรมชั่วมันไม่มีก็เป็นเหตุให้ที่ประอาดของท้าวโกศีสกเทวราชแข็งกันด้างเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเหตุให้นางมัตสีไม่ต้องไปอยู่กับพราหมณ์ แต่ความจริงไปอยู่ก็ไม่เป็นประโยชน์พระพรามนั่นเป็นพระอินเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานพระนามสศีให้เป็นชายยาของพรามพรามถวายแล้วพรามยังได้แสดงความจริงกับองค์สมเด็จพระบาททิพแกวแปลงจากกลายจากความกลับมาเป็นพระอินตามเดิมแล้วก็ประกาศให้ทรงทราบว่าข้าพเจ้าคือพระอินท นางมัตสีเป็นของข้าวเจ้าพราะองค์จะให้ใครไม่ได้เด็ดขาดเมื่อองค์สมเด็จพระบรมมโลกกนนาถทรงรับรองแล้วจึงได้ขอพรกับพระอินแปดประการพรแปดประการนี้ก็คือหนึ่งขอให้ได้เข้าครองพระราชฐานตามเดิมสองให้รับความกรุณาเมตตาจากพระราชวิดาพระราชมารดาและบรรดาประชาชนทั้งหลายเป็นต้น เป็นอัตาพรแดปรายการไม่ต้องกล่าวกันเราไม่ํามาโทษอัตภพรไม่ไม่ระเทศอัตภพรกันอัตภพรคือพอรแดปรายการที่ขอาจากพระอินทร์ไม่ได้เทศเรื่องนี้ <c oughs> นี่เรามาคุยกันถึงหนึ่งร,รมของบุพการบุพกรรมของการหาและชาลีที่ชาวบ้านชอบโจมตีว่าพระเวสสันดรเห็นกับตัวมากไม่เห็นกับความลําบากของลูกละเมีย แต่ว่าคนที่พูดนั้นถ้าไม่ทราบความจริงก็ไม่น่าจะตำหนิท่าน <c oughs> แต่คนเราลงโง่สิอย่างเดียวตำหนิกันไม่ได้แต่คนที่จะตำหนิดได้นั้นก็ต้องเป็นคนที่ไม่โง่แต่ว่าคนโง่แล้วไม่รู้ตัวโง่อวดฉลาดอย่างนี้เขาเรียกกันว่าโง่แกมหญิงไม่ว่าชายและหญิงใช้อะไรไม่ได้ทั้งหมด แต่องค์สมเด็จพระบรมสุคตถ้าไม่ได้ตำหนิเนี่าตามาก็ไม่ตำหนิแต่พูดให้ฟัง <c oughs> ว่าโง่จริงๆนี่น่าสงสารถ้าโง่แกมหญิงนี่ไม่น่าสงสารเลย <c oughs> นี่เรามาพูดกันเรื่องพระกันหาราชาลี <c oughs> เมื่อพระราชวินดามอบหมายตนเองนี้ให้เป็นสิทธิของของใครละ่ะของตาชูชก <c oughs> เมื่อตาชูชกแกได้กันหาชาลีไปสิทธิแล้วแตาแก่ผู้ใจแกล้วแทนที่จะปลอบโยนกันหาในชาลีเป็นการนอ,อกเอาใจกลับมีความคิดเสื้อใหม่ว่าเด็กทั้งสองคนนี้เป็นลูกของกษัตริย์ถ้าเราจะเอาใจเธอทั้งสองคน คนหน้ามนก็จะทนลงตัวเมื่อไปอยู่กับเราก็จะถือว่าตนเป็นลูกกษัตริย์จะกลายเป็นนายของเราเข้าไปนี่เป็นอย่างนี้จึงตั้งอารมณ์เสียใหม่ว่าเราต้องข่มขีข่มขู่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉะนั้นตาชูโชคไดนนำเถาวัลย์มาผูกมือทั้งสองของกุมมารากุมมารี แล้วก็เขียนตีสุกิชากใช้อำนาจให้เด็กทั้งสองกลัวนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทต, <c oughs> ตอนนี้เองที่บรรดาท่านนั้งหลายหลายท่านด้วยกันโจมตีองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาว,ว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวสร้างความช่วยแก่บุคคลอื่นเพื่อความดีของตน นี่ความจริงถ้าเขารู้จักองค์สมเด็จพระทศพลเขาก็คงไม่พูดแบบนั้นแต่ว่าเราจะเอาขนมอะไรไปป้อนให้ควายกินละบรรดาท่านพุธบริษัทควายที่จะมาชอบทองหยิบฝอยทองนี่มันไม่มีหรือว่าหาขนมเค็กอย่างดีขนมอะไรก็ตามมาป้อนให้กินควายมันก็ไม่ชอบอ ถ้าใครมันชอบอยากข้อนี้มิุประมาณชั้นใดเมื่อคนที่งโง่แกมหญิงมันก็เหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัทชอบคิดแต่สิ่งที่ชั่วร้ายส่วนที่เป็นความดีที่เป็นเหตุแห่งความสมบายใจเขาไม่ชอบคิดกัน <c oughs> ตอนนี้ก็จะมากล่าวถึงบุพกรรมของกันหาและชาลี เรื่องนี้มีเคยมีพระถามพระพุทธเจ้าในการที่เรื่องเล่าของพระเ,เล่าเรื่องของพระเวสสันดรเมื่อองค์สมเด็จพระชินวรทรงเล่าเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาพระสงฆ์ที่ในกราบทูลองค์สมเด็จพระบาทีิพแก้วว่ากันหาราชาลีทั้งสองสีนี้ขิ้นชีว่าเป็นขติยาราช <c oughs> เป็นบุตรกษัตริย์เป็นคนมีจริยาดีแสดงความเคารพน,นอบน้อมอ่อนโยนกระตาชูชก้วยดีแต่ว่าม่องค์สมเด็จพระจินสีพระองค์ทสมราชทานแล้วทำไมชูชกจึงได้ทำอย่างนั้นองค์สมเด็จพระพักกวรนจึงได้มีพระพุทธติกาตัดว่าพิกเเวดูก่อนพิสุทัง้งหลาย เหตุเดียเกิดขึ้นเช่นนั้นก็เพราะสายกรรมเก่าของกันหาและชาลีเดิมทีกันหาและชาลีเป็นลูกของชาวบ้านคือชาวนาธรรมดาตาชูชกตัวแก่เท่าชรายคนนี้แกเป็นควายแก่เมื่อต้นข้าวขึ้นมาใหม่ๆบิดาและมันดาให้สองสีนี้ไปเฝ้าต้นข้าว เพื่อกันควายไม่ให้เข้ามากินเด็กคนนี้เผลอสองคนนี้เผลอม่อะไรเจ้าควายแก่ก็ย่องเข้ามากินเมื่อน,นั้นบรรดาท่านบิดาละมานดาก็ดูว่าเด็กทั้งสองนี้บ้างเคียนตีบ้างหาว่าละเลยในหน้าทีเมื่อจะไล่จะปลาสักเท่าไหร่ก็ตามทีเจ้าควายแก่ตัวนี้มันไปไม่ไกล ทำทีมันว่าหันหน้าหน,นีไปแล้วกินหญ้ายอยู่คอชมตรูทต้องสองกุมมารถือเมื่ลร่มันก็ย่องมากินต้นข้าวอ่อนเหมือนนั้น <c oughs> เป็นเหตุให้สองกุม,มารมีความโกรธจรึงได้พากันจับเอาควายตาเท่าควายเท่าตัวนี้ไปผูกไว้กับต้นไม้เพื่อเอาเชือกผูกที่สะพายแล้วก็ผูกติดกับต้นไม้ สองคนพี่น้องช่วยกันหาไม้เรียวหนามมาตีควายแก่ตัวนี้เสียจนน้ำจจฉั่มนำใจเรียกว่าจนพอใจและจนปล่อยควายแก่นี้ไปนี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสตร์สนดาสมัมมาสัมพุทธเจา้าตรัสว่าเพราะกรรมในอดีตที่กันหาละชาลีตีควายแก่ กรรมนั้นมันมาสนองเธอทั้งสองเออเจ้าควายแก่ตัวนั้นมันมาเกิดเป็นชูชกอนนี้เมื่อมอบหายไมายให้แก่ชูชกแล้วกรรมเก่ามันเข้าสนองใจทําให้ชูชกเห็นผิดคิดในใจว่าเราต้องปราบปรามให้เด็กคนนี้เข็ดซะก,ก่อนกลัวเราไม่เช่นนั้นแล้วแต่อยู่กับเราก็จะทํำตัวเป็นนาย เพราะจะถือตัวเป็นว,ว่าเป็นลูกเจ้าเจ้าใหญ่ในายโตนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทความสงสัยของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในเรื่องนี้ก็คงจะหมดไปหรือไม่หมดก็ตามใจเพราะบุคคลที่สอนได้นั้นก็มีอยู่สามขั้นด้วยกันคืออุคติตันยูมีปัญญาดีมาก แนะนำแต่เพียงหัวข้อก็มีความเข้าใจคนระดับที่สองรองลุม,มานั่นไส้ก็คือวิปจิจันยูคนประเภทนี้องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าแนะนำหัวข้อเขาไม่เข้าใจจะต้องอธิบายนิดหน่อยจึงจะเข้าใจคนประเภทที่สามเรียกว่าเนยยะ คนประเภทนี้จะสั่งสอนเท่าไหรก็ไม่สามารถจะเป็นพระอเรเียเจ้าได้ <c oughs> แต่ก็มีความดีเข้าถึงไตรสรณาคมมีศีลห้าบริสุทธิ์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีจัดเป็นกัญญาในชนเพื่อว่าคนดีหรือว่าคนงามแต่คนประเภทที่สี่คือปะทะประมะท่านแปลว่ามีบทบาทอย่างยิ่ง <c oughs> บุคคลประเภทนี้จะเป็นชายจะเป็นหญิงจะศึกษาวิชาการสูงขนาดไหนก็ตามก็มีความโง่เป็นปกติเรื่องความดีเรื่องบุญเรื่องกุศลทำตนแล้วบุคคลอื่นให้มีความสุขบุคคลประเภทนี้ไม่เคยคิดและก็เป็นคนไร้เหตุไร้ผล ไม่ยอมรับทราบผลของบุคคลผู้ใดเหตุผลจะเป็นรายการใดฉันไม่ฟังฉันต้องการอย่างเดียวคือคัดค้านให้มันพินาศไป <c oughs> แม้แต่ประเทศชาติของตนที่กำลังเป็นไทยไม่ใช่ทาตบุคคลประเภทนี้ก็กพยายามทำลายชาติให้พินาศในการขายชาติให้แก่ศัตรู ความจริงตัวเองของเขาเอง,ของเขาไม่รู้หรอกบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ว่าการขายชาติของเขามันจะมีผลร้ายสักเพียงใดญาติพี่น้องของเขาทั้งหลายที่เกิดอยู่ในประเทศไทยก็จะพากันลำบากตัวเขาเองที่ถูกป้อยยอบ,บอกว่าถ้ายึดประเทศชาติอื่นเขาที่จ้างเขามายึดประเทศไทยได้มาไรขเขาจะให้เป็นใหญ่ แล้วใครที่ไหนเล่า่านบรรดาพุทธบริษัททันไหลเขาจะให้คนจางรายประเภทนี้ปกครองประเทศ <c oughs> แม้แต่บ้านพ่อบ้านแม่บ้านปู่ย่าตายายของเขาเขายังทรยศได้แล้วเจ้านายผู้จ้างเขาเป็นอะไรที่เขาจะไว้วางใจเรื่องการไว้วางใจย่อมไม่มีในที่สุดคนอปรีพวกนี้ก็จะต้องตายโหงไปตามๆกัน นี่เราพูดกันเรื่องกรรมนะกรรมของันหาชาลีเป็นเช่นใดคนที่สร้างกรรมชั่วไว้ผลกรรมก็จะต้องรับเหมือนกันที่นำผลกรรมมากล่าวกล่าวกบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ให้มีความเข้าใจในกฎของกรรมที่เป็นความดีหรือความชั่วเพราะท่านหนึ่งหลายจนระมัดระวังตัวจงยาคิดว่ากรรมชั่วนิดหน่อยมันจะไม่ผล ตามมีองค์สมเด็จพระทศพลกล่าวถึงกฎของกรรมของกันหาและชาลีความจริงถ้าจะคิดกันไปดูอีกทีเจ้าควายตัวนี้มันมันลักข้าวเขากินการลงโทษประเภทนั้นควรจะมีผลสนองกันกล่าวคือหายกันไป <c oughs> แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นมันไม่หายดิมันติดตามมาเล่นกันหาชาลีเข้าในชาติสุดท้าย ตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาเป็นพระเวศสันดรหน่อพระรบมพงโพธิสัตว์และขอบันดาท่านพุทธบริษัทผู้ฟังแล้วจำไว้ดีด้วยจงอย่าคิดว่ายุงตัวเล็กๆมันเป็นเด็กฆ่าแล้วไม่บาปเรื่อที่เขากล่าวกันบอกว่าสาัตว์ทั้งหลายเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์แล้ก็ตั้งหน้าตั้งตาฆ่ากินกัน และกรรมทั้งหลายเหล่านี้นั้นมันก็ไม่ให้ให้อภัยกับบุคคลผู้ฆ่าเหมือนกัน <c oughs> ต่อไปในชาติเบื้องหน้าถ้าเกิดใหม่ก็ต้องฆ่ากันไปฆ่ากันมาฝ่ายกันฆ่าอยู่แบบนั้นเ <c oughs> ช่นเจ๊กกับหมูเจ๊กกับไก่เป็นต้น <c oughs> นี่ระบบร,รดาท่านพุทธศาสนิกชนและดูในการต่อไปเพเรื่องนี้เป็นเรื่องของเทวดาการที่ชูชกจะรู้ ว่ากันหาชาลีอยู่ที่ไหนก็เป็นเรื่องของเทวดาช่วยที่นางผุดันขอโทษนางอะไรล่ะที่เป็นเมียของชูชกอมิตรดาอยู่ๆเธอก็โกรธชูชกขึ้นมาหาว่าชาว่านด่าเธอเธอปฏิบัติความดีกับชูชกมาก <c oughs> ดีเกินหน้าไปเป็นเหตุให้บรรดาสาวสังกัมนันในคือหญิงเจ้าบ้านแถวนั้นถูกผัวไปต่อว่าว่านางมิแตนดาเขามีผัวแก่เขายังมีความดีสร้างความดีให้แกสามีมีความสุขส่วนตนเองเป็นสามีพัญญาายุไล่เหลี่ยกันแต่ไม่ปฏิบัติตามนั้น ถ้าไม่มีความทุกข์มัอมนดาหญิงท่านหลายเหล่านั้นพากันได้รับการกระทบกระเทือนถูก,ก,กด่าว่าจากสามีจึงได้มากโกรธนามิตันดานี่เป็นนิสัยผ่านมันด่ามาว่ามาพูดไปชดไปชันอยากจะให้นามิตันดานี่นั้นไปเสียจากที่นั้นตัวจะได้มีความสุขสามีจะได้ไม่ว่าไม่ดา่าไม่ทุกข์ไม่ตี และนางมิเตนดาเมื่อถูกหญิงทั้งหลายแล้วนั่นว่าไปชดไปชันใจก็นึกขึ้นมาว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระทรงทันพระเวสสันดรนหน่อพระบระมพงโพธิสัตว์ออสู่พิเนศกรมจะต้องให้บุตรละพัญญาเป็นทานความจริงนางไม่รู้เรื่องเพราะบ้านเมืองสมัยนั้นไม่มีวิทยุไม่มีหนังเสียพิมพ์ แต่ที่นางรู้ขึ้นมาได้ก็เพราะเจ้พระเทวดาเขาดลใจ <c oughs> ให้พูดไปแบบนั้นให้ชูชกไปขอสองกุมารมานี่เป็นเรื่องของเทวดาเขาแนะนำถ้าหากว่าพระเวสสันดรไม่มีโอกาสให้สงกุมารเป็นทานพ <c oughs> ระเวสสันดรก็ไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุระสสมมาสัมโพธิญาณได้ แล้วเมื่อกันหายชาลีทั้งสองสีนี่ใช้ถูกทูชกทรมานไประหว่างทางก็ปรากฏว่าเทวดาก็เข้ามายุ่งอีกเอไม้ความมาเทวดามื่อเวลากลางคืนก็แปลงเป็นพระเวทส้นดรองค์หนึ่งแปลงเป็นพระนางมัสีองค์หนึ่งไม้สองคุญมานอนบนตัก พฐถมพยายามบานจนหลับไปพอตื่นขึ้นเช้าทั้งสองเทวดาก็หายไปชูชกลากไปคราวนี้เทวดาผู้เป็นเจ้ากี้เจ้าการก็เลยคลายชูชกหลงทางไปหาพระเจ้าปู่เมื่อไปหาพระเจ้าปู่ใกล้ๆพระเจ้าปู่เห็นเข้าพระเจ้าปู่จึงได้ให้อมัดทั้งหลายไปตามเข้ามาเพื่อจาได้ว่าเป็นหลาน ว่าไอ้ใครหนอมันลักแหลงของเรามานี่ไปจับมันเข้ามาเมื่อพระเจ้าปูนนะเห็นพบพระเจ้าหลานแล้วจึงได้เรียกสายหลานแก้วทั้งสองให้ขึ้นมานั่งบนตักตอนนี้เทวดาก็สร้างความเมตตาขึ้นมาอีกอแลอก่อนที่พระเวสสันดรจะไปก็เทวดาดนใจให้ถูกไล่ นี่ตอนนี้เทวดาก็ดนใจให้บรรดาพระเจ้าปู่พระเจ้ายาคือพระเจ้ากรุงสนชัยกับพระนางผดษดีคิดถึงพบ้าเวชันดรบรรดาประสบนิกรทั้งหลายที่เคยโกรธก็ไม่โกรธที่เจ้าบ้านเขาโกรธก็เทวดาแกล้งดนใจให้โกรธนี่มันเรื่องของเทวดาปรารถนาจะให้พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าให้ได้ให้บำเพ็ญเป็นบำเพ็ญบารมีให้เต็ม <c oughs> เมื่อเ็ด็กตั้งสองพรพระเจ้าปู่พระเจ้าญาติแล้วจึงได้บอกว่าพ่อตีราคามาถ้ายังไม่ชำระนี้ก็ยังไม่เป็นไทยยังเป็นท่ายของทูชกอยู่สมเด็จพระเจ้าปู่จึงได้มีพระมาหากรุณาธิคุณอนุญาตให้นำเงินนำทองมาถ่ายหลานแล้วก็เลี้ยงดูชายชกทูชกจนอิ่มหน,นำสำราญ มื่แกกินมากเข้าไปธาตุย่อยไม่ไหวเพราะเป็นเขาทานมานานไม่เคยกินของดีๆในที่สุดตาชูชกนี้แกก็ตายเพระาะธาตุไม่ย่อยพระเจ้ากรุงสนชัยจึงบอกให้คนทั้งหลายประกาศหาญาติของตาชูชกก็หาญาติไม่ได้เป็นอันบริรัทย์สมบัติทั้งหลายที่ยกให้ชูชกก็ตกเป็นของหลวงไป และยังถามสองคม,มันว่าบิดามารดามีความสุขหรือกา,การใดเด็กทั้งสองก็บอกว่าบิดามารดามีความทุกข์มากลำบากด้วยความเป็นอยู่และการบริโภคฉะนั้นพระเจ้ากรุงสนชัยบรมกรษัตริย์พรมบาศเท่าเธอจึงสั่งเจ้าตุรงงเกษนายกกองทัพไปรับพระเวสสันดรกลับเข้าเมืองนี่เรื่องมันแค่นี้ละมันดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> มีคนก็โจมตีพระเวสสันดรจะเห็นกับเขาด้วยเลยจงพากันร,รับทราบกฎโคงกรรมว่ากร,รเล็บเ,เล็กน้อยมันย่อมให้ผลใหญ่อาระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี <c oughs>